หลอนกระซิบ วันนี้ผมมี ห้า สถานที่จริงหลอนที่ไม่มีคำตอบ ประเทศที่ พวกคุณ ต้องมีสักครั้งได้ลองไปเที่ยวดู นั่นก็คือ ญี่ปุ่น ผมอาจจะเป็น ตัวช้อยหลังจากคุณไปช้อปปิ้ง ลองไปหาเที่ยวสถานที่ที่ผมลองพูดดู ถ้ามันใกล้โรงแรม ใกล้ที่พักที่คุณพัก คุณจะแวะลงไปดูหน่อยก็ได้นะครับ แต่ ต้องฟังที่ผมพูดก่อนที่จะไป ห้ามทำโดยพลการโดยเด็ดขาด คุณลองฟังดู ห้าสถานที่ หลอนไม่มีคำตอบ ญี่ปุ่น ถ้าคุณเดินเข้าไปในป่าแล้วรู้สึกเหมือน มีใครบางคนเดินตาม หรือถ้าคุณนอนในโรงแรมร้าง และได้ยินเสียงลากคนลากของ ทั้งที่คุณอยู่ลำพัง หรือ ถ้าคุณขับรถผ่านอุโมงค์ในคืนฝนตก แล้วได้ยินเสียงกระซิบในความมืด และคืนนี้ เราจะพาคุณไปพบกับสถานที่ในประเทศญี่ปุ่น ที่แม้ว่าจะถูกจารึกไว้ในแผนที่ แต่ไม่มีคำอธิบายในใจใคร ได้เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนกระซิบ ตอนพิเศษ ห้าสถานที่จริง หลอนไม่มีคำตอบ ญี่ปุ่น ก่อนจะรับฟัง ถ้าใครคิดจะไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนนี้หรือมีแผนจะแวะไป ผมขอให้อย่าไปสำรวจตามลำพังเด็ดขาด เราอาจจะไม่เจอในสิ่งที่เราอยากเจอ ถ้าเจอคนไม่หวังดีจะทำไง คุณไปเที่ยวต่างถิ่น คุณควรจะเซฟตัวเองไว้ด้วย เราต้องกลับไปหาคนที่บ้าน แต่ถ้าคุณอินจะไปให้ได้ ผมขอให้ไปช่วงกลางวันเท่านั้น สัญญากับผมนะ ป่ะ งั้นเรามาเริ่มกันกับเลเวลห้า ถึงเลเวลหนึ่ง อันดับที่ห้า ป่าอาโอกิงาฮาระ ป่าฆ่าตัวตายภายใต้ภูเขาไฟฟูจิ ที่เชิงเขาฟูจิมีป่าหนาทึบที่ชื่อว่า อาโอกิงาฮาระ หรือที่คนญี่ปุ่นรู้จักกันดีในนามชื่อป่าฆ่าตัวตาย ทุกปีมีคนจำนวนนับไม่ถ้วนเดินทางเข้าไปในป่าแห่งนี้ และไม่เคยได้กลับออกมา ตำรวจต้องเดินลาดตระเวนบ่อยครั้ง บางคน พบร่างผูกคอกับต้นไม้ บางคนไม่พบเจอ คนที่เคยเข้าไปเล่าว่า ได้ยินเสียงกระซิบในความมืด ทั้งที่อยู่คนเดียว เข็มทิศจะหมุนวนเหมือนคลุ้มคลั่ง จี พี เอส ใช้งานไม่ได้ และในเมื่อใดก็ตามที่คุณหยุดเดิน คุณจะได้ยินเสียงฝีเท้าอีกคู่ ที่ไม่ใช่ของคุณ ป่าอาโอกิงาฮาระ หรือที่รู้จักกันในนาม ป่าฆ่าตัวตาย เป็นสถานที่จริงที่มีตำนาน และความเชื่อ และประวัติศาสตร์อันลึกลับ หลอน และน่ากลัวมากที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น รายละเอียดลึกซึ้งต่อไปนี้จะเล่าถึงที่มาของความสยอง ทั้งในเชิงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และตำนานพื้นบ้าน ที่น้อยคนมักจะรู้ ผมจะขอเล่าพื้นฐานก่อนแล้วนะครับ ของสถานที่ตั้ง ป่านี้อยู่ในเชิงภูเขาไฟฟูจิ จังหวัดยามานาชิ ประเทศญี่ปุ่น ขนาดประมาณ สามสิบห้า ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศเป็นป่าหนาทึบที่เกิดจากลาวาของภูเขาไฟ มีหินที่หนืดเย็นตัวทำให้ดินเป็นหินภูเขาไฟ แทบไม่มีสัตว์ ไม่มีเสียงนก ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และเข็มทิศทำงานผิดเพี้ยน เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ตำนานแรก ตำนานโบราณ ยูเรและอุบาทกรรม ยูเร ถ้าแปลภาษาญี่ปุ่นก็คือวิญญาณพยาบาท เชื่อกันว่าผู้ที่ตายอย่างผิดธรรมชาติเช่น ฆ่าตัวตาย จะกลายเป็นยูเร หรือผีญี่ปุ่นที่ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ ป่าอาโอกิงาฮาระนี้ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง เชื่อว่าเป็นจุดที่ยูเรเร่ร่อนอยู่ตลอดเวลา บางคนอ้างว่า ได้ยินเสียงคนร้องไห้ เสียงกระซิบ หรือเสียงฝีเท้าท่ามกลางป่าที่เงียบสงัด อุบัติเหตุทางจิตวิญญาณ อุบาสึเทะ ตำนานอุบาสึเทะ การทิ้งคนแก่ไว้ในป่า ในอดีต โดยเฉพาะยุคเอโดะที่ผ่านมา มีประเพณีเล่าขานที่เรียกกันว่า อุบาสึเทะ คือการนำผู้สูงอายุที่ไร้ประโยชน์ ไปปล่อยทิ้งให้ตายในป่า เนื่องจากความยากจนและทรัพยากรขาดในช่วงนั้น มีผู้เชื่อว่าป่าอาโอกิฮาระเคยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ใช้ทิ้งคนแก่เหล่านี้ วิญญาณของเขา วิญญาณของผู้เฒ่าที่ถูกทอดทิ้ง จึงยังวนเวียน และกลายเป็นพลังงานลบอย่างรุนแรง วรรณกรรมที่จุดกระแส ทะเลต้นไม้ หนังสือที่เปลี่ยนป่าให้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของความตาย ถ้าย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นักเขียนชื่อว่า เซโค มัตสึโมโตะ ได้เขียนนวนิยายเรื่องโคโรอิจูไค หรือทะเลต้นไม้สีดำ ตัวละครในนิยายเลือกมาฆ่าตัวตายในป่าแห่งนี้ ทำให้คนจำนวนมากมีแนวโน้มฆ่าตัวตาย มองว่าป่าอาโอกิงาฮาระเป็นที่พักสุดท้าย หนังสือชื่อดังอีกเล่มหนึ่งชื่อว่า The Complete Manual of Suicide ของวาตารุ ซึรุมิ ได้แนะนำว่าป่านี้ว่าเป็นสถานที่เหมาะสำหรับการจบชีวิต ปรากฏการณ์ลึกลับที่นักสำรวจพบเมื่อไปถึงที่ในป่า เข็มทิศผิดเพี้ยนสัญญาณหาย สนามแม่เหล็กจากหินลาวาทำให้เข็มทิศทำงานผิดพลาด ไม่มีสัญญาณมือถือ หรือแม้แต่ จี พี เอส คนที่เข้าไปจึงหลงทางได้ง่าย หลายคนที่เข้าไปหาสถานที่เหล่านี้ หาทางกลับได้บ้าง และบางศพก็ไม่เคยถูกพบเจอ ริบบิ้นหลากสีในป่า มักพบเชือกหรือริบบิ้นที่ผูกไว้กับต้นไม้เพื่อให้คนที่เข้าไปสถานที่ สามารถหาทางกลับออกไปได้ บางเส้นถูกตัดทิ้งกลางทาง ไม่มีใครรู้ว่าเพราะลม หรือบางสิ่งต้องการไม่ให้กลับออกป่า และยังมีความพยายามของทางการญี่ปุ่นว่า ป้ายเตือนและมาตรการห้าม ที่มีป้ายติดไว้ทั่วป่าว่า เป็นแรงโน้มใจว่าชีวิตของคุณนั้นมีคุณค่า หรือเบอร์ติดต่อให้คำปรึกษาผู้มีแนวโน้มที่จะฆ่าตัวตาย มีอาสาสมัครและตำรวจตรวจตาเป็นประจำ แต่ทำยังไง ก็ยังมีพบศพขึ้นทุกปีมากขึ้นทุกปี สิ่งที่น้อยคนจะรู้ มีสถานที่ต้องห้ามภายในป่า ชาวบ้านท้องถิ่นเชื่อว่า จุดต้องห้ามนั้น ที่แม้แต่คนเก็บศพหรือเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถกล้าเข้าไป มีข่าวลือว่าเรื่องศาลเจ้าโบราณที่พังร้างซ่อนอยู่ในป่า ใช้ในพิธีกรรมโบราณเช่นการสื่อสารกับวิญญาณหรือการสะกดผี บางคนที่หลงเข้าไปในยังจุดนี้ มักจะไม่ได้กลับออกมา และกลับมาแล้วมีอาการทางจิต เสียงเงียบสนิทผิดธรรมชาติ ในป่า มันจะต้องมีสัตว์ ไม่ว่าจะเสียงนก เสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อย แต่ว่าในป่านี้ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง แม้ในช่วงกลางวัน ผู้ที่เข้าไปหลายคนเล่าว่า รู้สึกเหมือนถูกจับตามอง หรือเหมือนเวลาในป่าหยุดนิ่ง วัฒนธรรมสมัยใหม่ ป่าอาโอกิฮาระถูกใช้เป็นฉากในหนังหลายเรื่อง เช่น The Forest เมื่อปี สองพันสิบหก ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากป่าแห่งนี้ ยูทูบเบอร์หลายคนแอบเข้าไปถ่ายและพบกับเรื่องหลอน เช่นเสียงปริศนาเงาดำ หรือของที่ใช้ชวนสะเทือนใจ เช่น รูปครอบครัวสมุดโน้ตและรองเท้าที่ถูกวางเรียงไว้ พร้อมที่จะจุดจบของตัวเอง มิติทางจิตวิทยา นักจิตวิทยามองว่าป่าแห่งนี้เป็นสถานที่กระตุ้นพฤติกรรมจบชีวิต เพราะเต็มไปด้วยพลังงานด้านลบ และความเชื่อฝังหัว ผู้ที่เข้าไปในป่าพร้อมความสิ้นหวังมักยิ่งถูกกดดันทางจิตใจมากขึ้น เพราะความเงียบ ความวังเวง และประวัติของสถานที่ ผมจะสรุปให้เลยว่าทำไมป่าอาโอกิฮาระ ถึงหลอนอย่างลึกซึ้ง ข้อหนึ่ง ผสมผสานตำนานความตายแบบญี่ปุ่นโบราณและความเชื่อยูเร พิธีกรรมโบราณ สอง วรรณกรรมและคู่มือการฆ่าตัวตายเป็นสิ่งจูงใจใช้ป่าแห่งนี้เป็นการปิดฉาก สาม สภาพแวดล้อมธรรมชาติที่ทำให้คนสิ้นหวัง บวกหลงทาง บวกตัดขาดจากโลก ข้อสี่ มีประวัติจริงของการพบศพทุกปี จนกลายเป็นความหลอนฝังจิตระดับชาติ ข้อสุดท้าย ป่าที่เต็มไปด้วยความเงียบแบบผิดธรรมชาติ และบรรยากาศที่ข่มขวัญแม้จะยังไม่เกิดอะไร ถ้าคุณจะลองไป ผมแนะนำ ว่าอย่าไปดีกว่า มาฟังอันดับสี่กันครับ โรงแรมร้าง ฮาชิโจโรยัลโฮเทล ฮาชิโจโรยัลโฮเทล หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าฮาชิโจ โอเทนทัลรีสอร์ท เป็นโรงแรมหรูที่ถูกทิ้งร้างบนเกาะฮาจิโจจิมะ ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจและบรรยากาศชวนขนหัวลุก ผมจะขอเล่าประวัติโดยสังเขปให้พวกคุณได้ฟัง โรงแรมแห่งนี้เปิดให้บริการเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมบาโรกของประเทศฝรั่งเศส มีการตกแต่งด้วยรูปปั้นกรีกและน้ำพุที่หรูหรา ตามภาพที่ผมแนบให้ดูเลยครับ ในยุคนั้นเกาะฮาจิโจจิมะได้รับการขนานนามว่าเป็นฮาวายของญี่ปุ่น และเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับคู่รักฮันนีมูนและนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ความนิยมในการท่องเที่ยวต่างประเทศเพิ่มขึ้น ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเกาะลดลง โรงแรมจึงประสบปัญหาทางการเงินและปิดตัวลงในปี สองพันหก ตำนานก็ได้เกิดขึ้นและเรื่องชวนขนหัวลุก หลังจากถูกทิ้งร้าง โรงแรมแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ยอดนิยมของนักสำรวจเมือง และผู้ที่สนใจเรื่องเหนือธรรมชาติ มีรายงานว่าในปี สองพันสี่ เกิดเหตุการณ์อาชญากรรมร้ายแรงที่โรงแรม เมื่อกลุ่มวัยรุ่นลักพาตัวและสังหารหญิงวัย สิบเจ็ด ปี หญิงวัยสาวอะครับ ซึ่งยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้กับสถานที่แห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวถึงเสียงแปลกประหลาด และบรรยากาศที่ชวนขนหัวลุกภายในโรงแรม ซึ่งทำให้หลายคนเชื่อว่าโรงแรมแห่งนี้อาจจะเป็นสิ่งลี้ลับที่สิงสถิตอยู่ ปัจจุบัน ฮาชิโจโรยัลโฮเทล ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เข้าปกคลุม แม้จะถูกทิ้งร้าง แต่ก็ยังคงดึงดูดนักสำรวจช่างภาพที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศ ของสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และเรื่องชวนขนหัวลุก ถ้าคุณลองสังเกตภาพที่ผมแนบมา มันก็ชวนให้ไป รองอันดับที่สาม อุโมงค์คิโยทากิ เส้นทางสู่ความตาย อุโมงค์คิโยทากิเส้นทางเล็กๆในเกียวโตที่มีประวัติศาสตร์การตาย ของแรงงานนักโทษ ความยาวของอุโมงค์ถูกกล่าวขานว่าเปลี่ยนได้ ตอนกลางวันจะวัดได้ประมาณ สี่ร้อย เมตร แต่ตอนกลางคืน มันยืดยาว ไม่มีที่สิ้นสุด ออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ ผู้คนรายงานว่าขับรถผ่านแล้วเบรกไม่อยู่ เหมือนมีแรงดึงออกไป คนขี่จักรยานบางคนหายไป และทุกคืน จะได้ยินเสียงใครบางคน กรีดร้อง ดังมาจากกำแพงอุโมงค์ ถ้าคุณขับรถผ่านอุโมงค์ในย่าน อาราชิยามะ ในเมืองเกียวโต ในคืนที่เงียบเกินไป คุณลองสังเกตภาพที่ผมแนบมา แล้วเงาของคุณในกระจกมองหลังขยับโดยที่คุณไม่ได้ขยับตัว ผมว่าคุณอย่าหันกลับไปมองดีกว่า เพราะที่นั่นคืออุโมงค์คิโยทากิ หนึ่งสถานที่เฮี้ยนที่สุดของญี่ปุ่น คืนนี้ผมจะพาคุณย้อนเข้าไปสู่อุโมงค์แห่งนี้ ผ่านเสียง ผ่านเสียง เรื่องเล่า ความตายที่ยังคงค้างคา ความตายในกำแพง อุโมงค์คิโยทากิถูกสร้างขึ้นเมื่อในปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด โดยแรงงานบังคับส่วนใหญ่เป็นนักโทษ และแรงงานที่ถูกกดขี่ มีบันทึกไม่เป็นทางการว่ามากกว่า สามสิบ ชีวิตเลย ที่ไม่เคยได้ออกมาจากอุโมงค์นี้ ศพบางร่าง ถูกฝังไว้ในกำแพง เสียงคนที่ได้ยินในอุโมงค์บางคนว่ามาจากเหล็กที่เสียดกัน บางว่าเสียงโซ่ที่ลากกับพื้น แต่มีคนหนึ่งได้ยินเสียงพูดว่า เอาฉันออกไปที ฉันยังอยู่ที่นี่ อีกเรื่อง กระจกมองหลังที่ไม่ควรมอง ผู้คนที่ผ่านอุโมงค์ฮิโยทากิในช่วงตีหนึ่งถึงตีสาม บางคนคล้ายกันว่า เมื่อเข้าไปใกล้ถึงอุโมงค์แล้ว ให้มองตรง อย่ามองกระจกเด็ดขาด เพราะจะเห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาว ยืนอยู่หลังรถ หรือที่แย่กว่านั้น นั่งอยู่เบาะหลัง นักเรียนมัธยมกลุ่มหนึ่งเคยลองพิสูจน์เรื่องนี้โดยการถ่ายวิดีโอขับผ่านอุโมงค์ แล้วเขาก็พบว่า มีรอยฝ่ามือปรากฏใน รถบนกระจกด้านใน ทั้งที่ไม่มีใครแตะเลยตลอดเวลา เรื่องนี้มีคลิปวิดีโอ คุณสนใจคุณลองเข้าไปดูนะครับ อุบัติเหตุที่ไม่มีสาเหตุ อุโมงค์นี้มักเกิดสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของอุโมงค์นี้คือ เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีต้นตอ คนบางคนเห็นแสงไฟรถสวนมาแต่ไม่มีรถ บางคนเบรกเพราะเห็นใครบางคนยืนขวาง พอเปิดไฟสูงก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น กล้องติดหน้ารถเคยจับภาพได้ว่ามีเงาคล้ายเด็กวิ่งผ่านหน้ารถ แล้วก็หายไปกับอากาศ ผมว่า ค่อนข้างน่ากลัวและอันตราย อย่าไปนะผมเตือนแล้วนะ เวลาในอุโมงค์หนึ่งในปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้ คือการบิดเบือนของเวลา มีคนเล่าว่า เข้าอุโมงค์ตอนสี่ทุ่มสิบ และเมื่อออกมาปรากฏว่านาฬิกาเป็นเที่ยงคืนสามสิบห้า เขานั่งอยู่ในอุโมงค์เกือบสองชั่วโมงโดยไม่รู้ตัว มีคนเคยได้ยินว่าเสียงนาฬิกานับถอยหลังจากเบาะหลัง และเมื่อหันไปมอง ก็ไม่เจออะไร คำสาปเลข สี่ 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 อุโมงค์นี้มีความยาวทั้งหมด วัดได้โดยรวม สี่ร้อยสี่สิบสี่ เมตร คนญี่ปุ่นเชื่อว่าสี่อ่านว่าชิ หมายถึงความตาย และเลขสี่สามตัวคือความตายสามเท่า นักบวชในท้องถิ่นเคยทำพิธีปิดทางวิญญาณที่อุโมงค์นี้ แต่ทุกครั้ง เสียงในอุโมงค์กลับยิ่งดังขึ้น บางครั้งได้ยินเสียงสวดมนต์ซ้อนกับเสียงผู้หญิงร้องไห้ แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างเกิดขึ้นจริง ผมขอส่งท้ายเลยว่า อุโมงค์คิยาทากิ ยังคงให้เปิดผ่านตามปกติ ใครหลายคนก็ขับผ่านไปโดยไม่พบอะไรเลย แต่บางคนเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น ได้ยินในสิ่งที่ไม่ควรได้ยิน สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงก็เช่นกัน และบางคนก็ไม่เคยได้กลับออกมาจากอุโมงค์นั้นอีกเลย คืนนี้ หากคุณขับรถผ่านทางเปลี่ยว อย่ามองกระจกหลัง เพราะสิ่งที่สะท้อนกลับมาอาจจะไม่ใช่แค่เงาของคุณเท่านั้น และใครที่คิดจะไปลองของที่อุโมงค์นี้ ผมเตือนคุณแล้วนะ อันดับที่สองนี้ค่อนข้างระดับประเทศ เป็นความน่ากลัวระดับญี่ปุ่นในช่อง YouTube ถ้าคุณจะสนใจเรื่องนี้ ผมแนะนำ ศึกษาได้เลยครับ ในหนังก็มีตามภาพที่ผมแนบ ดูหนังก็ได้อรรถรส ฟังเรื่องเล่าที่ผมเล่า ก็อีกอรรถรสหนึ่ง หมู่บ้าน อินูนากิ สถานที่ไม่มีในแผนที่ หมู่บ้านอินูนากิ คือหนึ่งในตำนานเมืองญี่ปุ่นที่ชวนขนลุก และยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนจนถึงปัจจุบัน หมู่บ้านนี้ถูกกล่าวขานว่าไม่มีอยู่ในแผนที่ และเต็มไปด้วยเรื่องเล่าหลอนๆ ที่ผสมปนเปกับความจริง จนกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของคนชอบความลี้ลับ ผมจะขอเล่าจุดเด่นชวนหลอนของหมู่บ้านอินูทากิ ที่ยังไม่มีคำตอบ ไปทีละเรื่องนะครับ ป้ายเตือน ป้ายเตือนเขียนว่า รัฐธรรมนูญญี่ปุ่นไม่มีผลบังคับใช้กับที่นี่ หมายความว่า ในหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรื่องราวหลอนที่สุดคือ มันจะมีป้ายไม้เก่าที่ถูกเล่าขานกันว่าตั้งอยู่ใกล้ปากทางเข้าหมู่บ้าน มีข้อความว่า จากจุดนี้ไป รัฐธรรมนูญญี่ปุ่นไม่มีผลบังคับใช้ คำพูดนี้ชวนคนหัวลุก เพราะแปลว่าหมู่บ้านนี้อยู่นอกกฎหมาย ไม่มีตำรวจ ไม่มีสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน และไม่มีใครรับผิดชอบหากเกิดอะไรกับคุณขึ้น แต่จนถึงปัจจุบันไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าป้ายนี้มีอยู่จริง หรือไม่ และถ้ามีมันติดไว้เพื่ออะไร อันดับที่สอง ทางเข้าที่ปิดตาย คุณจะเห็นภาพไหมครับว่า ทางนั้นถูกปิด ไม่ให้ใครเข้า แต่ถ้าใครฝืนจะเข้า คุณลองมาฟังเรื่องต่อจากที่ผมจะเล่า ทางเข้าปิดตายอุโมงค์อินุทากิต้องเดินผ่านอุโมงค์ร้างนี้ ที่ถูกปิดกั้นด้วยคอนกรีตเหล็กหนา หรือประตูที่มีลวดหนาม มีคนเคยอ้างว่า เคยเดินเข้าไปแล้วได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนกระซิบว่า ทั้งกระซิบและเสียงขู่ว่าห้ามเข้ามา มีรายงานคนหายหลายรายในละแวกนี้ โดยไม่มีคำอธิบาย แต่ทางกลับก็ไม่เจอข้อมูลใดๆ และไม่มีใครสามารถหาสาเหตุการปิดอุโมงค์อย่างเป็นทางการได้ ทำไมถึงไม่เปิดอุโมงค์ ทำไมถึงต้องปิดไว้อย่างนั้น ตำนานอย่างที่สาม ครอบครัววิปริตในหมู่บ้าน มีเรื่องเล่าว่าหมู่บ้านอินุนากิเคยเป็นที่อยู่ของคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยต้องการที่จะเกี่ยวข้องกับโลกภายนอก พวกเขามีวิถีชีวิตแปลกประหลาดมาก เช่นการแต่งงานกันเองในหมู่ญาติ การบูชายัญสัตว์ หรือแม้แต่บูชายัญมนุษย์เองก็ตาม มีตำนานเล่าว่าชาวบ้านจะฆ่าคนแปลกหน้าที่เข้ามา คนที่ไม่ได้รับอนุญาต และนำร่างไปฝังไว้ในสุสานลับที่ไม่มีใครหาเจอ สิ่งที่น่ากลัวคือไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ไม่มีทางที่ใครจะพิสูจน์ได้ว่าตำนานนี้ไม่มีจริง ประวัติศาสตร์ก็ไม่เจอ จะบอกว่าไม่มีจริงก็ไม่ได้ ก็ยังต้องหากันต่อไป โทรศัพท์ที่โทรติดจากหมู่บ้าน เป็นเรื่องแปลก ที่มีคนเล่าว่าเคยเจอตู้โทรศัพท์เก่าใกล้ป่าริมเขาในแถบคิวชู และมีเสียงผู้หญิงพูดว่า ที่นี่คืออินุนากิ กลับออกไปก่อนคุณจะไม่ได้ออกไป คุณจะสายเกินไปที่จะได้ออก มีเสียงเล็กๆตามมาว่า พวกเขากลับมาแล้ว พวกเขาไม่พอใจ แม้จะเป็นเรื่องเล่า แล้วก็มีคนหลายกลุ่มที่ไปลองพิสูจน์และอ้างว่าได้ยินเสียงประหลาดจากโทรศัพท์โดยไม่สามารถอธิบายได้ มันก็แค่เรื่องเล่า คุณเชื่อหรือเปล่า การหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของนักสำรวจ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มวัยรุ่นที่อ้างว่าอยากลอง พิสูจน์ว่ามันไม่มีหรอกหมู่บ้านอินุนากิเคยโพสต์คลิปวิดีโอขณะเดินเข้าไปในอุโมงค์แต่คลิปหยุดลงกลางคัน บางรายพบเพียง โทรศัพท์แตก กับเสื้อผ้าเปื้อนโคลนถูกวางไว้หน้าอุโมงค์อย่างจงใจ แม้ตำรวจจะบอกว่าเป็นการจัดฉากหรือเรื่องล้อเล่น แต่คนในพื้นที่กลับไม่เชื่อ เพราะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำ หนังและสารคดี ยิ่งทำให้ลึกลับ เรื่องหลอนที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ก็นักจะมีสารคดีหรือเรื่องการสำรวจและหนังก็ได้ทำออกมาดี จนทำให้คนอยากจะไปทดลอง ด้วยตัวเอง ภาพยนตร์เรื่องอินุนากิวิลเลจ โดยผู้กำกับทาคาชิ ชิมิสุ ผู้กำกับได้แรงบันดาลใจจากเรื่องเล่านี้ และใส่ความหลอนลงไปในหมู่บ้านที่ไม่มีแผนที่อย่างสมจริง แต่หลังจากหนังออกฉาย และมีบางคนที่พยายามหาหมู่บ้านจริง และบางคน ก็หายตัวไป ตำแหน่งจริงที่ยังเป็นปริศนา แม้จะมีข้อมูลว่าหมู่บ้านอินุนากิอาจเคยอยู่ในเขต ฟุกุโอกะ แต่ก็ไม่มีหมู่บ้าน ในที่นี้ที่ชื่อว่า อินุนากิเลยในทะเบียนบ้าน มีเพียงป่าอินุนากิและหุบเขาอินุนากิเท่านั้น มีถนนที่ถูกปิด อุโมงค์ที่ถูกทิ้งร้าง และสัญญาณมือถือที่หายไปทันทีที่เข้าเขต มา ผมจะสรุปให้เลยว่าหมู่บ้านอินุนากิเป็น เรื่องที่ผสมระหว่างความเชื่อตำนานและความจริงบางส่วน อย่างแนบเนียน สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวคือเราไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรเป็นเรื่องแต่งอะไรที่ซ่อนอยู่ ในความจริงไม่มีใครกล้าพูด ก็ยังคงเป็นตำนาน ที่หาความจริงกันอยู่ทุกวันนี้ มาถึงอันดับหนึ่ง ความน่ากลัว ผมเตือนคุณนะ อย่าคิดได้ลอง ไปสำรวจ ปราสาทฮิเมจิตำนานบ่อน้ำโอคิคุ ปราสาทที่งดงามที่สุดในญี่ปุ่นกลับซ่อนหนึ่งในตำนานที่น่ากลัวที่สุดไว้ โอคิคุ หญิงสาวที่ถูกใส่ร้ายว่าขโมยของวังเธอถูกทรมานจนตายและร่างของเธอ ถูกโยนลงบ่อน้ำจากนั้นทุกค่ำคืน มีเสียงนับเลขดังขึ้นมาจากบ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และเมื่อถึงเลข สิบเสียงกรีดร้องจะดังขึ้น ดังจนกระทั่งมีคนยอมเสียเงินจ้างพระมาทำพิธีทุกปี แต่เสียงนับเลข ไม่เคยหายไปจนถึงทุกวันนี้ มา ผมจะมาเล่า ให้ฟัง ว่ามันเป็นเพราะอะไร เคยได้ยินไหมครับเรื่องของหญิงสาวที่ถูกใส่ร้าย ถูกโยนร่างลงไปในบ่ออย่างไร้ความเมตตา ถึงแม้ว่าร่างเธอจะหายไป เสียงนับจานก็ยังคงดังไม่จางหาย คืนนี้เราจะพาคุณไปยังปราสาทเก่าแก่ที่งดงาม ที่สุดในญี่ปุ่น ปราสาท ฮิเมจิ และเล่าตำนานว่าโอคิตุ หญิงสาวผู้ซื่อสัตย์ที่กลายเป็นตำนานในบ่อน้ำ คือใคร ปราสาทฮิเมจิ สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองเฮียวโกะสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสี่ ได้ชื่อว่าเป็นปราสาทของนกกระสาขาว เพราะตัวปราสาททำด้วยปูนสีขาวทั้งหลัง และภายใต้ความงามนั้น กลับมีเรื่องเล่าเย็นเยือกและถูกเล่าขานมากว่า สี่ร้อย ปี หนึ่งในตำนานที่หลอนที่สุดของที่นี่คือ ตำนานบ่อน้ำโอคิตุ โอคิตุ หญิงสาวรับใช้ในปราสาท เธอซื่อสัตย์ซื่อตรงทำงานให้กับขุนนางท่านหนึ่งนามว่า อาโยยามะ เทซัง ว่ากันว่าเธอดูแลจานเครื่องลายครามชุดพิเศษจำนวนสิบใบ ซึ่งเป็นของประจำตระกูล เป็นสมบัติล้ำค่าที่ใช้เฉพาะในงานพิธีสำคัญ และพวกคุณรู้ป่ะว่า มันเกิดอะไรขึ้น จานนั้นหายไปหนึ่งใบ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ขุนนาง อาโยยามะเชื่อว่าโอคิตุเป็นคนขโมย แม้เธอจะปฏิเสธซ้ำๆว่าเธอ ไม่ได้ทำ เขาสั่งลงโทษเธอ ขังเธอทรมานและท้ายที่สุด แล้วก็โยนเธอลงไปในบ่อน้ำ ให้ตาย หลังจากเหตุการณ์นั้นทุกคืน ผู้คนในปราสาทเริ่มได้ยินเสียง อิสึ นิซัง นิโกโลคุ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสียงของโอคิตุนับจานซ้ำซ้ำซ้ำ นับไปเรื่อยๆ จนถึงเลขเก้า จากนั้นเงียบลงก่อนจะหวีดร้องอย่างโหยหวน อิจินิซังชิโกโลคุชิจิฮาจิคิว มันเป็นเลขหนึ่งถึงเก้าของภาษาญี่ปุ่น เสียงนั้นไม่ได้หยุด แม้จะพยายามปิดฝาท่อหรือทำพิธีกรรมใดๆก็ตาม เสียงนั้นยังคงโหยหวนอยู่ในปราสาท ให้ทุกคนได้รับรู้ คำสาปยังคงอยู่ หลายคนเชื่อว่าบ่อน้ำนี้อยู่ด้านหน้าของปราสาทอิเมจิในปัจจุบัน คือบ่อเดียวกันกับที่โอคิตุถูกโยนลงไป มีนักท่องเที่ยวมากมายบอกว่า ได้ยินเสียงแปลกๆ เห็นเงาผู้หญิงใส่ชุดกิโมโนสีขาวเดินวนรอบบ่อ ช่วงเย็น บางคนถ่ายรูปแล้วติดเงาหน้าหญิงสาวอยู่ที่ขอบของบ่อน้ำโดยไม่รู้ตัว ไกด์ท้องถิ่นเล่าว่า ยามค่ำหากอยู่ใกล้บ่อน้ำตามลำพัง คุณอาจได้ยินเสียงเธอนับจากข้างหู สนใจปะล่ะครับ จากตำนานสู่ละคร คาบุกิ ชื่อนี้คุ้นหรือเปล่าตำนานของโอคิตุไม่ได้หยุดแค่คำเล่า สมัยเอโดะ เรื่องของเธอถูกนำไปแต่งเป็นละครคาบุกิชื่อว่า บันโซ ซารายาชิกิ หรือ คดีจานแตกแห่งย่านบันโซ เนื้อเรื่องถูกตีความต่างออกไปต่างหลายเวอร์ชัน บางเวอร์ชันเล่าว่าโอคิตุเป็นคนรักของคุณนาง บางเวอร์ชันถูกใส่ร้ายโดยภรรยาเอก แต่จุดจบของเธอก็ยังจบอยู่ที่ชีวิตที่บ่อน้ำและกลายเป็นผีสาวนับจาน เรื่องนี้กลายเป็นหนึ่งในตำนานผีญี่ปุ่นคลาสสิกเช่นเดียวกับผีผมยาวยูเรอิที่เราคุ้นเคยในหนังญี่ปุ่นยุค เก้าสิบ ความจริงหรือเพียงเรื่องเล่า ทุกวันนี้ หลายคนตั้งคำถามว่าโอคิตุมีตัวตนจริงหรือเปล่า มีนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าเธออาจเป็นเพียงตัวละครในนิยายพื้นบ้าน แต่สิ่งที่ยังคงอยู่จริงนั้นคือ บ่อน้ำที่หน้าปราสาทอิเมจิ ซึ่งทุกวันนี้ยังเปิดให้คนเข้าชม และหากคุณยืนอยู่ใกล้ๆ ลองเงี่ยหูฟังดูสิ คุณจะได้รับ คุณจะได้เสียงนับจานหรือเปล่า เสียงมันอาจจะดังขึ้นว่า อิจินิซังชิ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ ขอแสดงความยินดีครับ คุณได้ยินเสียงเธอ เสียงนั้นนะดังมาตลอดหลายร้อยปีจากบ่อน้ำแห่งนั้น ผมขอสรุปเลยว่า ปราสาทอาจซ่อนอดีตอันโหดร้าย และในเงามืดของเรื่องเล่า อาจมีใครบางคนที่ยังไม่ไปไหน คุณเชื่อหรือเปล่า เพราะว่านี่คือรายการหลอนกระซิบ และพบกันในตอนหน้า กับตำนานที่คุณ อาจไม่กล้าไปพิสูจน์ด้วยตนเอง ผมก็ไม่กล้าฝากด้วยครับ สวัสดี